เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเค นะครับผมตอนนี้ก็ข้าวก็เหลืองเออเฮ้อแล้วนะครับผมนะโอ้โหเหลืองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการไปเกี่ยวกันนะผมแต่ว่าทำไมมันเสียงฝนตกอะไรวะเนี่ยฮะ โอ้โหเจ้าลิฟแฮก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ลิฟแฮก็อยู่ตรงนี้กันเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะทำการไป เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ไปทำการเกี่ยวข้าวนะท่านผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะอ๋อโอเค โอเคไปกันเลยไปกันเลยไปเลยปลาย เอาละครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยครับนะเหมือนเสียงมันไม่สุดไงไม่รู้อ่ะโอเค โอเคครับมาเลยครับผมเดี๋ยวเอาเจ้าช้างนี้ไปเลยอ่า อันนี้ก็ใกล้เขียวเอ้ยใกล้เหลืองแล้วนะครับก็เริ่มเขียวแล้วออกรวงเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าออกรวงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเอาเจ้าช้างนี่ไปทำการ เกี่ยวแปลงนู้นแล้วกันเนาะแปลงที่มันเหลืองแล้วนะครับผม แปลงที่มันเหลืองเออเฮ้อแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ผมจะไปได้ไหมเนี่ย แล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยกลัวแล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ย โอเคไปครับผม โอ้โห เฮ้ยชิบหายแล้วก็ดูมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแรงแรงชิบหายเลย เอาแล้วครับผมแรงมากเลย โอ้โหเออพี่ก็ขึ้นได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเกรดเดอร์นะครับที่มันติดนะครับผม โอเคเราก็เดี๋ยวเราจะชนออกนะครับผม อืดอ่า เที่ยวเกรดเดอร์มาไถนาครับผมนะ <laughs> ไถนาตั้งแต่สมัยนู้นนะ อ่า โอเคเดี๋ยวเราเดินออกกันเลยนะครับผมนี่ เดินออกกันเลยชนออกกันเลย ป๊าบอ่าเดี๋ยวเราไปเกี่ยวตรงแปลงนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ โอเค คือผมจะเดินเอานะครับเพราะว่ามันอยู่ไม่ค่อยไกลนี่นี่เห็นไหม เหลืองเออเฮ้ออยู่เนี่ยเออลงมันตรงนี้เลยละกันเนาะ เพราะว่าเราเป็นรถเกี่ยวครับผมเราเราเป็นแท็กครับเราลงได้ตลอดครับผมนะคือเราเราไปได้ทุกสถานการณ์ครับไปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมนะ <laughs> โอเคเราก็จะเดินลงเลยแล้วกันนะครับผมนี่ มันก็จะเดือเดียงด่างนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะผมรับได้ โอเคเราก็จะเหยียบทางเขานิดนึงนะไม่เป็นไรเนาะลูกพี่เนาะเออบ่เป็นอย่างเด้อบ่เป็นอย่าง โอเคแปลงนี้เราก็ปลูกไว้นานแล้วนะครับนะเพิ่งจะเหลืองนะครับผมเหลืองเออเฮ้อเลยนะครับผม ก็คือแมปนี้คือเราก็จะผูกพันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแมปแรกที่เราเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นแมปแรกที่เราเล่นในฟาร์มยี่สองนะครับผม แล้วก็ดินตรงนี้กองตรงนี้มันเป็นดินที่ผมขุดตั้งแต่ วันแรกนะครับผม อ่า โอเค โอเคเอาแล้วนะ ปืดเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับนี่เอาแล้วครับผมเอาแล้วครับจังหวะนี้ครับมาแล้วครับลงแล้วครับ โอ้โหทำไมมันเดือดยังด่างงี้เนาะอ่ะดึงดึงดึงทำไมมันดึงดึงอย่างงี้วะเนี่ย ฮะ ไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ย มันต้องได้สิมันต้องได้ดิ ต้องไหวต้องไหว เดี๋ยวกันคนาเลยแล้วกันนะครับผม กันคนาเลยแล้วกันนะครับนี่ ปั๊บหมุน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 อย่าเหยียบข้าวนะพี่นะ โอเคเราก็เก็บเอาเลยครับผมนะเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย ปั๊บอ่าไปเลยจวดเลยวู้ฮู้ อ่าจวดกันเลยแล้วครับผมจวดกันเลย เออหมุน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 ไปเลย โอ้ย ดูฟางออกสักก่อนดูฟางออกสักก่อนสวยจัด ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน นาตัวนี้มันก็จะเป็นแบบเป็นจะโค้งๆหน่อยนะทุกคนนะเป็นโค้งๆหน่อยนะครับ อ่าเป็นโค้งๆนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นมุมมองมุมมองข้างในโคตรเงียบอ่ะท่านผู้ชมผมนึกว่านั่งอยู่ในตู้แอร์ โคตรเงียบอ่ะเงียบจัดๆเลยอ่ะ เงียบมากๆเลยอ่ะอ่าค่อยๆเกี่ยวไปเราไม่ต้องรีบครับผมนะ ถ้าเรารีบงานเราจะออกมาไม่ดีนะผมใช่เหรอวะ ทำไมตรงนี้มันเหลืองเดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวเขียวอะไรครับเนี่ย เออ มันอะไรครับเนี่ยลูกพี่เอ้ย ปั๊บถอยถอยก่อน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 วัยรุ่นถอยก่อนโอเคเดินหน้าไป เออป่าจ้วงลายนะผมจะจ้วงลาย โอเคครับผมอันนี้เอาเป็นช้างน้ำเงินนะทุกคน อ่าเดี๋ยวเอาช้างแดงออกบ้างนะครับผม เอออันนี้มาเกี่ยวข้าวให้อ่าป้าสีครับผมป้าสี ป้าสี ป้าสีไม่ไม่ชอบบักมี่ครับผม <laughs> เออป้าสี เอาละครับผม จวดครับผมแหมเจ้าช้างมันเกี่ยวดีจริงๆม้วนเอาม้วนเอาครับ อ่าดูใกล้ๆครับนี่เป็นไง เป็นไง ดูแบบใกล้ๆลอยเนี่ย แหมดูแบบใกล้ๆลอย เอาละไปเลยครับผม เออ โอ้ยเสียงลั่นมาก ลั่นจัดลั่นจัด อ่าเฮ้ยแล้วข้าวมันจะไปเกิดตรงนู้นได้วะเนี่ย ฮะ ไปเกิดอะไรตรงนั้นวะเนี่ย เออหมุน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 มาหมุนมาหมุนมาหมุนมา อ่า ข้าวข้าวไหลดีไหมทุกคน ไหลดีอยู่นะเนาะ ไหลดีนะพุ่งจวกจวกเลยเนี่ย เออแต่ทำไมทำไมข้าวที่เราปลูกเองมันแบบ คือมันมันมันไม่ค่อยมีหญ้าเลยวะแต่ข้าวเกิดตามธรรมชาติมันมีหญ้านะ มันมีด้วยเหรอว่าข้าวเกิดตามธรรมชาติมันมีด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอเนี่ย อ่านี่เลย ครับเกี่ยวไปเลยครับผม มันมีด้วยเหรอข้าวเกิดตามธรรมชาติ ดูดิข้างหลังก็พุ่งออกครับผม เฮ้ยมึงจะโดดรถทำไม เออใจเย็นดิหัวหน้าโอ้โหปัดโถเออเดี๋ยวพอตุ้มเดี๋ยวโผล่ดิ เฮ้อเอาใหม่เอาใหม่ อ่าเอาใหม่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 โอเคโอเค ปึ๊บอ่า โอ้ สวัสดีครับกาโอ้อันนี้อันนี้ใช่กาแล้วเปล่าเนี่ย เออกากาที่ไว้ต้มน้ำอ่ะใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เหรอ อ่าสวัสดีครับกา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 ไปแล้วเว้ยบินไปไหนครับเนี่ยกามากินข้าวด้วยเหรอก็ดู ใช่เหรอกาไปกินข้าวด้วยเหรอเนี่ย ป๊าบโอ้โหปลูกข้าวได้ขี้เหร่มากเลย เฮ้ย เนี่ยอันนี้ก็จะดูดยวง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 เข้าไปเลย อ่าดูดเข้าไปเลยดูดเข้าไปเลยเราเก็บตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเก็บตรงนี้ด้วย ปั๊บโอเค ปึ๊บเก็บไปเก็บไปให้หมดโอเค เก็บให้หมดเก็บให้หมด เฮ้ยเกี่ยวเร็วเกี่ยวโคตรเร็วอ่ะ เกี่ยวเร็วมากอ่ะ แล้วทำไมทำไมตอมันอยู่สูงอย่างเลยวะคนดูเฮ้ยทำไมตอมันอยู่ต่ำจังเลยวะ เออต่ำมากเลยเนาะ มันเกี่ยวต่ำเกิน ดูอะตอฟางแทบหายไปเลยอะ เออถ้าแบบมีตรงมีตอสักนิดนึงจะ มันจะสมจริงกว่านี้เนาะ อันนี้แบบตอหายไปเลยอะดูอะ แม่ มันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
จ้ามาก โอเค นี่โอ้โหแดดร้อนๆครับผมช่วงเก้าโมงครับ เดี๋ยวลงไปเกี่ยวข้าวเขียวมันเกี่ยวได้ปะวะ <laughs> ข้าวเขียวมันเกี่ยวได้ปะไม่น่าได้เนาะเกมมันไม่ให้เกี่ยวเนาะไม่น่าได้หรอกมั้ง หลุมอะไรวะเนี่ย หลุมอะไรวะลูกพี่ ล้อผมฟรีเลยเมื่อกี้อะ ล้อผมคือแบบไม่เสียเงินสักบาทเลยอะ ล้อฟรีครับผม ไอ้ หมุน โอเคเสร็จเรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้เก็บตรงนี้หน่อยละกัน ปั๊บเก็บตรงนี้หน่อยละกัน ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยป่ะ เก็บเกี่ยวได้เฉยป่ะ โอเค เอาแล้วครับผมก็เดินทางกลับนะผมทีนี้เดี๋ยวลองขึ้นตรงนี้ดูดิขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้เหรอไหนลองดูดิขึ้นได้ปะเนี่ย ไม่ได้ไปเขาดู เดี๋ยวก็จะรออ่าให้ข้าวตัวนี้มันแห้งนะท่านผู้ชมนะ ลองให้ข้าวแปลงนี้แห้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเกี่ยวกันนะครับ ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฟ้าร้องหึมๆแล้วโอ้โห ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนนะผมนะสำหรับฝนนะทุกคนนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมนะทำไมมันสั้นจังวะคลิปนี้ โอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ